สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พามาชมหิมะนะคะ หิมะกำลังลงมากเลยเห็นไหมคะ ลงเยอะแยะเลยหิมะ มากมาย นะคะ วันนี้ YouTube ช่องป้าตุ้มคนคอนนะคะป้าตุ้มคนคอนพาชมหิมะที่ประเทศ netherlands ตอนนี้ความหนาวก็คือติดลบ 18 องศานะคะ จริงๆแล้วคือในพยากรณ์นะมันเป็น2แต่ว่าบรรยากาศที่ว่ามันอยู่ข้างนอกตอนนี้ที่มันคือเรา เขาบอกว่าความรู้สึกตอนนี้คือที่สามารถเรามีความรู้สึกได้ก็คือถังลมพอลมมันเยอะไง ทำให้บรรยากาศข้างนอกก็คือ เช็ค วัดระดับได้ก็คือติดลบ 18 องศานะคะ ตอนนี้คือกำลังยืนอยู่คือลบ 18 องศาก็คือพยายามมาทำให้เล่ YouTube ให้เล่นะคะ นี่ หิมะนะคะหิมะมันจะลงมาเกาะต้นไม้เห็นไหมคะ เกาะต้นไม้ ลงที่พื้นเต็มหมดเลย ลงปลิวๆเห็นไหมฝอยๆเห็นไหมคะ เหมือนกับสายฝนน่ะ เย็นไหมก็เย็นนะคะ18 องศาเย็นจ้าหมดเลยแต่ก็อยากจะมาทำวิดีโอให้น้องๆพี่ๆทุกคนเล่นะคะ นี่คือหนังอะไร <laughs> หนังบรรยากาศการหนังเล่นหิมะ คือสามารถดีหิมะนี่ก็คือสามารถที่จะ กินกับน้ำแข็งได้กินได้ สะอาด นะคะเย็นดี มาอยู่นี่เมื่อ กินน้ำแข็งเลยบอกไม่กินมันหนาว นี่คือบรรยากาศนะคะบรรยากาศ หลังบ้านนี่หลังบ้านหน้าบ้านก็มี นะคะ เดี๋ยวต่อเดี๋ยวไปเดินถ่ายวิดีโอข้างนอกให้เลย เดี๋ยวกินข้าวก่อนแต่ว่านี่รอเบรกคือทำตรงนี้เลยก่อนนะคะ อันนี้คือหลังบ้านต้นไม้เห็นไหมคะไกลๆ เต็มไปด้วยหิมะข้าวโพลนหมดเลย กำลังตกมากน่าจะรอบนี้คือตามพยากรณ์อากาศจะตกประมาณ5 วัน นะคะ5 วันก็วันนี้วันแรกก็ถุงนี้ก็น่าจะหนาวกว่านี้ หิมะน่าจะหน้าอันนี้ก็ขอบพูดต้องปวดแล้วแต่พรุ่งนี้น่าจะหน้าวันนี้ นะคะ หิมะตกไม่ได้เรื่องไม่นะลูกนะลูกๆทุกคนนะทุกคนที่แรกนะคะหิมะนี่ไม่ได้เป็นเรื่องไม่แต่ว่าคือป้าตุ้มมาเจอป้าตุ้มคนๆมาเจอนะคะก็เลยถ่ายเลยว่าเนี่ยหิมะมันตกปันนี้แหละมันก็คือมันอยู่ปันนี้จริงๆแกญี่ปุ่นแกเกาหลีมีนะคะ มีเยอะแยะแต่ว่าเราเพิ่งมาเจอแกนี่เพิ่งได้เล่นเพราะว่าเกาหลีไปก่อนไม่ได้เล่น อันนี้บ้านเองก็คือเล่นเลย มันนุกนะ ก็ควักชองป้าตุ้มคนๆด้วยนะคะช่วยติดตามกันเดี๋ยวจะทำสิ่งดีๆมาให้ได้เยอะแยะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย